เต๋อ ฉันทวิชญ์ทายาทเศรษฐีค่ะ ชีวิตจริงของเต๋อแท้จริงแล้วเป็นทายาทเศรษฐีกันเลยทีเดียว ต้องบอกว่าหนุ่มอารมณ์ดีที่กำลังคบหากับสาวใหม่ดาวิกา หลายคนนั้นไม่ทราบแหละค่ะจริงๆแล้วหนุ่มเต๋อเองมีกิจการใหญ่ที่ทำมาตั้งแต่รุ่นพ่อ นอกเหนือจากอาชีพนักแสดงอีกหนึ่งอาชีพที่เขาทำคือการเป็นนักเขียน หรือนักเขียนบทภาพยนตร์นั่นเองค่ะ ด้วยหนังที่เขาสามารถเขียนจนโกยรายได้มากกว่า หนึ่งพัน ล้าน เห็นจะเป็นหนังดังอย่างเรื่องกวนมึนโฮนั่นเองค่ะ และก็พี่มากพระโขนงที่ทำให้เขาสามารถสร้างชื่อเสียง ถึงแม้จะไม่ได้เป็นหนึ่งในนักแสดงนั้นก็ตามค่ะ นอกจากความสามารถที่เจ้าตัวมีแล้ว หนุ่มคนนี้มีฐานะที่ร่ำรวย ชีวิตจริงแล้วเขาเป็นถึงทายาทโรงงานใหญ่ที่ได้ส่งผลิตแล้วก็ส่งออกเหล็กของประเทศอีกด้วย สำหรับพระเอกหนุ่มมาดกวนอย่างเต๋อ ฉันทวิชญ์พระเอกร้อยล้านสู่นักเขียนบทพันล้าน ต้องบอกว่าสุดยอดจริงๆค่ะ